สวัสดีผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับคลิปนี้ก็ ผมได้ทำการนะครับ pre-order นะครับตัวนี้เลยผมตัว SHIMO นะผมก็ เป็นตัว monster นะผมจาก ภาพยนตร์นะผมในภาคของGODZILLA x KONG นะผม The Imperial นะผมต้องบอกว่าเป็นตัวที่แบบค่อนข้างโหดเหมือนกันนะเพราะว่ามี skill ที่แบบว่าสามารถที่จะ ทำให้โดยรอบนะผมกลายเป็นหิมะกลายเป็นน้ำแข็งได้นะครับผมนี่ครับตัวนี้ผมได้มาตัวนี้เป็นงานจากค่าย HIYA นะผมก็โหเดี๋ยวดูรวมจากหลายๆค่ายมีทั้งแบบ TOHO นะครับแล้วก็ LEGENDARY นะครับแล้วก็นี่ครับ MONSTERVERSE นะครับผมนี่ตัวกล่องต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมโอ้โหความใหญ่ของกล่องเนี่ยเดี๋ยวจะ วัดขนาดนะผมดูครับ ประมาณ40เซนตีกลมๆก็ประมาณ50เซนกล่องคือแบบยาวนะผมนี่ครับดูด้านหน้ากล่องก็จะเป็นตัวของ SHIMO ตัวนี้ครับ แล้วก็ถัดมานี่ครับด้านบนด้านข้างกล่องเนี่ยก็จะเขียนเป็นตัวหนังสือแบบนี้ ถัดมาผมทานด้านหลังนะครับก็ จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับผม นี่ครับมีเว็บไซต์ต่างๆมีบอกวันผลิต ผู้ที่บอกสถานที่ผลิตตัวนี้ Make in China นะครับผม มีอะไรต่างๆนานาประมาณนี้ครับกล่องแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนี้ก็จะบอกว่าลักษณะ ตัวของ หนามหนุ่มที่อยู่ด้านหลังนี่ครับจะมีแบบนี้เลยอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกันนะผมนี่เลยแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะดู ตัวกล่องข้างในกันนะผมว่า ตัว SHIMO นะครับผมจะมีขนาดใหญ่แล้วก็เนื้องานเนี่ยจะเป็นยังไงผมมาชมเลยมาแกะกันเลยครับ นี่ กลิ่น ดมจากกล่องเนี่ยกลิ่นสีก็ยังแบบค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่นะผมนี่ครับโอ้ตัว ต้องบอกว่าใหญ่นะครับถ้าเทียบกับสังเกตไหมครับด้านซ้ายและขวาเนี่ยจะเป็นตัวก็อดซิลล่าใช่ไหมครับด้านขวาจะเป็นตัวคอง ดูขนาดนะผมมีความต่างกันนะครับนี่ยังไม่แกะออกมานะครับดูขนาด อันนี้จะเป็นคองนะครับผมเป็นตัวก็อดซิลล่าอีกตัวผมดูครับขนาด ซึ่ง โคตรใหญ่นะครับตัว SHIMO ตัวนี้ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูตัว SHIMO กันครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ กล่องใหญ่ครับ ดมกลิ่นสีพลาสติก โอ้โห ใหญ่ไม่พอแถมหนักอีกนะครับผม ตัว SHIMO ตัวนี้ ต้องบอกว่ากลิ่นสีค่อนข้างที่จะแรงนะผม แรงแบบแรงมากๆเลยนะครับ ดูครับผมนี่มาแกะออกมาแล้ว นี่ ในกล่องไม่มีอะไรผมมีแต่ตัว figure มาให้นะครับ โอ้โห เหมือนตัว figure เนี่ยจะมีความมันนะผมไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรแต่ว่า มีความมันนะครับ น่าจะเป็นสารอะไรสักอย่างที่ใช้เคลือบนะครับผม ดูรายละเอียด detail นะครับ ก็รายละเอียด detail นะผมจุดขยับเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ มาเริ่มกันที่ส่วนหางก่อนแล้วกันครับ ส่วนหางเนี่ยจะมีจุดขยับอยู่ โอ้โห หลายข้อต่อเหมือนกันนะผม 1 2 3 4 5 6 7 8 ทั้งหมด 8 ข้อต่อนะครับผม แล้วก็ดูรายละเอียดตรงบริเวณหางครับดูการลงสี ต่างๆ สีสวยงามเนื้อพลาสติก ปลายหางเนี่ยจะเป็นเนื้อที่มันแบบนิ่มๆนะผม สามารถที่จะขยับได้นี่ครับหาง คือสามารถที่จะจัดได้แบบ หลายท่าทางนะผม แล้วก็หางเนี่ยมีความแบบ แน่นเหมือนกันผม เวลาเราขยับเนี่ยมันจะอยู่ทรงนะครับ ถัดมามาเริ่มกันที่บริเวณสะโพกด้านหลังนะครับผมนี่ส่วนหลัง ก็หนามตัวนี้ค่อนข้างแหลมนะผม ถ้าเล่นก็ให้ระวังนะผม ถ้า อาจจะเลือดออกได้เหมือนกันนะครับ จุดมาจะเป็นโคนขา1จุดนะครับเนี่ยสามารถที่จะขยับได้แบบนี้เลย นี่ครับ หัวเข่า นะผม หัวเข่าด้านในก็ ขยับได้เช่นกันครับนี่ครับ หัวเข่าด้านใน แล้วก็บริเวณ หน้าแข้งนะผมนี่ จะมี2จุดนะครับ ส่วนเท้านะผมก็จะเป็นขยับได้เลยแต่ว่า นิ้วแต่ละนิ้วเนี่ยไม่ขยับได้นะครับผมจะเป็นแบบชิ้นเดียวนะครับหล่อชิ้นเดียวมาเลย อีกฝั่งก็เหมือนกันผมขาอีกฝั่งก็ขยับจุดขยับเหมือนกันเนี่ยขยับขึ้นบน ขึ้นหน้าได้โอ้โหขยับ ได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมตัวนี้สามารถยืนได้เลยนะครับ ถัดมานะผมบริเวณของลำตัวนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตอนนะผมเนี่ยด้านหลังและตรงกลางแล้วก็บริเวณนี่ ตรงนี้3นะครับผม ชิ้นส่วนตรงนี้จะเหมือนกันจุดขยับ จะเป็นชิ้นนะครับผมตรงคอก็ จะต่อมาหน่อยหนึ่งครับผมตรงนี้ก็จะเป็นอิสระนะผมการขยับก็ มีอยู่2ข้อต่อนะครับ ส่วนปากก็นี่ผมขยับได้เลยแบบนี้สามารถอ้าได้แบบนี้นะครับผม นี่จุดขยับต่างๆ หมุนได้ซ้ายขวานะครับผมนี่ครับ แล้วก็ขาหน้านะผมก็ นี่เลยขยับโอ้โหหมุนได้ แบบนี้เลยนะครับผมนี่ แล้วก็ บริเวณของต้นแขน มีจุดขยับเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็บริเวณของข้อศอกหรือว่าข้อแขนตรงนี้ก็ ขยับได้นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวแขน ก็ขยับได้เช่นกัน แล้วก็เท้าเหมือนเดิมผมขยับได้ แต่ว่า เล็บ ด้านหน้านะครับผมสามารถที่จะขยับ เป็นนิ้วๆได้นะครับผมเนี่ยมันจะมี ข้อต่อนะครับผม ทุกนิ้วนะครับ แต่ว่าด้านหลังเนี่ย ไม่มีมาให้นะด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบหล่อแบบชิ้นเดียวไปเลย แต่ว่าบริเวณของ นิ้วแต่ละนิ้วที่เป็นแบบนิ้วด้านหน้าเนี่ยก็ขยับได้ทุกนิ้วนะครับเนี่ยสามารถบิด หมุน จัดท่าจัดทางได้ตามต้องการครับผม ประมาณนี้เลยรายละเอียด detail คือแบบสังเกตเนี่ยครับบริเวณของเกล็ดเนี่ย ทำออกมาได้แบบดีนะผมมีการลึก detail ดีนะผม ดูครับผมด้านหลังก็จะมีการแบบลงสีไล่สีนะครับ ด้านหลังนี่แบบนี้เลย คือสีแบบลงค่อนข้างที่จะเนียบแล้วก็สวยนะครับตัวนี้ ดูสังเกตดีๆครับเกล็ด ต่างๆครับผมลงสีมา นี่ครับ บริเวณเกล็ดเนี่ยก็จะมีการไล่เฉดสีนะครับผมจากเข้มไปแบบจางๆนะครับ รายละเอียดดีนะผม ก็จัดท่าจัดทาง ข้อต่อก็ถือได้ว่า แน่นนะผมเราจัดท่าจัดทางในการเดิน นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลย นี่ ขนาดใหญ่ถ้าเทียบนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวคองครับผมมายืนอยู่นี่ครับ ดูคองนี่คือขนาดแบบ สูงกว่าคองอีกคองสามารถที่จะ นี่ ขึ้นไปขี่ได้นะเหมือนแบบในหนังในภาพยนตร์นะผมเนี่ยขึ้นไปขี่ได้แบบนี้เลย นี่ครับผม ยืนได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยว จะมาลองยืนดูแล้วกันนะผม ไม่รู้ว่าจะยืนได้หรือเปล่านะครับ จัดอะไรนิดนึงนะครับผม โอเคตัวนี้ก็สามารถที่จะยืนได้แต่ว่า จะไม่เชิงแบบตั้งตรงนะผมก็จะยืนได้ ประมาณนี้เลยถือได้ว่าพอยืนแล้วเนี่ยคือแบบทำให้ดูความสูง ใหญ่กว่าคองแบบเยอะมากๆนะครับอย่างเช่นเรามาเทียบกับตัวเจ้าก๊อตดูนะผมดูครับดูความแตกต่าง นี่ผมดูความแตกต่าง จะเห็นได้ชัดว่า สูงกว่านะครับผมเยอะนะผมขนาดเนี่ยถ้าเทียบกับคองก็จะใหญ่กว่าคองประมาณ เกือบ3เท่านะครับผม ขนาดมันใหญ่กว่าคองประมาณ3เท่า ประมาณนี้ครับผม ก็ คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ในการรีวิวใครมีคำถามก็สามารถที่จะถามได้ นะครับผมแล้วก็พูดถึงเนี่ยจุดขยับก็อย่างที่ได้ทำให้ดูผมสามารถยืนได้รับกันได้ว่าจุดขยับเนี่ย ก็ถือได้ว่า แน่นอยู่พอสมควรนะครับมันถ้าเราจับดูเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยแน่นนะครับแต่ว่า สามารถเล่นจัดท่าจัดทางได้นะครับผม ถ้าแน่นกว่านี้เนี่ยก็กลัวที่จะแบบอาจจะหักได้นะครับถ้ามันแน่นกว่านี้นะผมอันนี้ก็ถือได้ว่าโอเคนะผมสำหรับตัว figure ตัวนี้รายละเอียดต่างๆเนี่ยถือได้ว่าผ่านนะผมราคานะผมบอกราคาก่อนแล้วกันตัวเนี่ยผมได้มาราคาอยู่ที่ 1,300 กว่าบาทนะครับผม ถือได้ว่าถูกนะครับเรียกว่าถูกเพราะว่าผมซื้อผ่านตัว Shopee ใช่ไหมก็จะได้โค้ดส่วนลดเนี่ย ก็ เยอะอยู่นะครับผม นี่เลยก็จะจากกันไปกับตัว SHIMO นะครับผมรายละเอียด detail ประมาณนี้เลย คือดูรายละเอียดยังไงก็ คุ้มนะผมราคานี้ถือว่าคุ้มโอเคก็ ไปหาซื้อกันได้นะตอนนี้คือน่าจะมีวางขายเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ผม pre ใช่ไหมครับแต่ตอนเนี้ยจัดจำหน่ายมาแล้ว ตอนนี้คือแบบส่งสินค้ามาแล้วแสดงว่าตอนเนี้ยทางร้านต่างๆเนี่ยก็น่าจะมีสินค้าอยู่ในสต็อกเรียบร้อยผมก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมเดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ ร้านให้ละกันนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับก็น่าจะจากกันไปกับตัว SHIMO นะครับงานของ HIYA นะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้านะผม วันนี้ก็จากกับตัว SHIMO นะครับผม ใครมีคำถามก็อย่าลืมถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับผมไปแล้วไว้เจอกันครับสวัสดีครับ จากไปผมจะวัดขนาดให้ดูนะครับว่าตัว SHIMO นะผมมีขนาดสูง เท่าใดนะครับผม ก็ มาเริ่มจาก ถ้าวัดจากอันนี้จากด้านหลังน่าจะสูงที่สุดนะผมก็มีขนาดอยู่ที่15เซนนะผมมีขนาดความสูงอยู่ที่15เซนแล้วก็ ความยาวนะครับความยาวก็ วัด นะผมให้ดูก็ ประมาณเกือบเกือบ40 เซนนะผมอยู่ที่ประมาณ 38 39 นะผมก็ ประมาณนี้สำหรับขนาดนะผมก็ ยังไงก็ถือได้ว่าคุ้มค่านะครับผมเพราะว่าตัวมันใหญ่แล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูง นะผมจนเกินไปนะผมราคาอยู่ในว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบดีเลยทีเดียวนะผมสำหรับเนื้องานที่ ได้มานะผมถือได้ว่าผ่านเลยนะผมต้องบอกว่าคุ้มกับเงินที่จ่ายไปนะผมก็ประมาณนี้ผมน่าจะไม่ได้มีอะไรลืมแล้วนะผมโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าผมเจอครับสวัสดีครับ